หลายกลุ่มหลายชมรมนะครับมาร่วมกัน
สมาคมสองล้อสมุทรปราการ ชวนปั่นไหว้พระเก้าวัดรอบสุวรรณภูมิ ระดมทุนซื้อของขวัญในวันเด็กแห่งชาติ เมื่อเวลา หกนาฬิกาวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานดินข้างวัดหัวคู ตำบลศรีษะจระเข้น้อย อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นายเพชรกฤษ ดีจริยวงศ์ นายกสมาคมกีฬาจักรยานจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับนายธงชัยอัศวสุขี ตัวแทนนายสุดใจจริยภากร ประธานชมรมอ่อนร้อย และนายรัชพลอ่อนศรี นายกสมาคมโรตารี่บางพลี จัดกิจกรรมปั่นจักรยานสองล้อ ภายใต้ชื่อ ทัวร์ท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัดในเขตพื้นที่รอบสนามบินสุวรรณภูมิ
โอเคครับ
ในกิจกรรมมีพันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบน รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นายพยนต์เอี่ยมสะอาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีษะจระเข้น้อย รวมถึงกลุ่มและชมรมต่างๆที่ชื่นชอบและรักในการปั่นจักรยาน ได้นำรถเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนเกือบ หนึ่งร้อย คัน
เอาเลยพี่ถ่ายเลย
แล้วก็นักปั่นทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้อ่าวันนี้งานนี้เหรอท่านเป็นนักปั่นชมรม
โอเคครับเรียบร้อยครับ บก ไปเลยครับ อ่าโอเคครับ
ครับ เอ่อวันนี้วันที่ห้าธันวาเป็นวันดีนะครับ พวกเรานักปั่นจักรยานในสมุทรปราการทั้งหมดได้รวมตัวกัน มาทำกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งผมได้รับมอบหมายจาก ท่านสุดใจ จิรยาภากรนะฮะท่านประธานของเราเนี่ย ให้มากล่าวเปิด กิจกรรม วันนี้กิจกรรมเรามีวัตถุประสงค์ ในการ เทิดพระเกียรติสมเด็จ พระภูมิพลมหาราชนะครับ ซึ่ง อยู่ในเป็นขวัญใจของของปวงชนชาวไทย มาตลอด แล้วก็เพื่อ สุขภาพของทุกๆคน มีสุขภาพดี และก็เป็นการส่งเสริม แหล่งท่องเที่ยวให้กับสมุทรปราการ จุดประสงค์อีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการหารายได้ จัดซื้อของขวัญให้กับเด็กนักเรียน โรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรม